นิทาน การแข่งขันของสิงโตและจระเข้ ในหมู่บ้านสวาซอที่มีทั้งป่าและแม่น้ำสิงโตตัวใหญ่และจระเข้เขี้ยวแหลมต่างคุยโวเกี่ยวกับความเร็วของตนสิงโตมั่นใจในพละกำลังและความเร็วบนบกส่วนจระเข้ก็เชื่อมั่นในความสามารถการแหวกว่ายในน้ำ ทั้งสองตกลงจะจัดการแข่งขันที่พิเศษที่สุดโดยให้แต่ละฝ่ายแข่งในที่ที่ตนถนัดที่สุดพร้อมกัน สิงโตจะวิ่งไปบนฝั่งแม่น้ำส่วนจระเข้จะแหวกว่ายในแม่น้ำขนานไปกับสิงโต โดยทั้งสองจะเริ่มต้นพร้อมกันและแข่งกันไปจนถึงปลายทางที่กำหนดไว้ เริ่มการแข่งขัน เมื่อเสียงสัญญาณเริ่มการแข่งขันดังขึ้นสิงโตพุ่งตัวออกไปบนฝั่งวิ่งไปตามเส้นทางด้วยความเร็วของเจ้าป่าขณะเดียวกันจระเข้เขี้ยวแหลมก็แหวกว่ายในน้ำอย่างรวดเร็วจระเข้ใช้แรงแขนขาแหวกน้ำได้อย่างคล่องแคล่วไม่ยอมให้สิงโตทิ้งห่างไปไกลนัก สองฝ่ายต่างเคลื่อนตัวไปตามเส้นทางขนานกันอย่างดุเดือดแม้จะอยู่กันคนละที่สิงโตก็สามารถมองเห็นเงาของจระเข้ว่ายไปอย่างรวดเร็วขณะที่จระเข้ก็เห็นสิงโตวิ่งไปบนบกด้วยความรวดเร็วเช่นกัน ในการแข่งขันครั้งนี้ทั้งสิงโตและจระเข้มาถึงเส้นชัยพร้อมกันทำให้ผลการแข่งขันเสมอกันทั้งสองฝ่ายต่างแสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจในที่ที่ตนถนัดโดยสิงโตแข็งแกร่งบนบกส่วนจระเข้ก็ว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็ว ผลเสมอนี้ทำให้พวกเขาตระหนักว่าไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือน้ำต่างก็มีความถนัดเฉพาะตัว ซึ่งต่างกันแต่มีคุณค่าในแบบของตนเองไม่มีใครที่เหนือกว่าใครเพราะต่างคนต่างก็ทำได้ดีที่สุดในสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับตนเอง ข้อคิดจากผลเสมอของการแข่งขันนี้ก็คือความสามารถของคนเราอาจแตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมและสถานการณ์และทุกคนต่างมีจุดแข็งของตัวเองไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบเพื่อให้ได้ผู้ชนะเสมอไปการยอมรับในความถนัดของแต่ละคนจะช่วยให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขและกลมเกลียว